โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาพบกับไอโซเกะแกะกล่องอีกแล้วนะครับ มาในชุดของวิวัฒนาการ เมก้าดรีม ex นะครับ อันนี้ก็เป็นเรียกว่ากล่องชุดเสริม high class นะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ หนึ่ง ปีเนี่ยจะรวมของนะครับ อยู่ในกล่องเดียวนะครับ ก็จะมีเอ่อพวกการ์ดที่แบบว่า reprint จากกล่องต่างๆนะครับ ที่เป็นการ์ดฮิตนะครับ แล้วก็จะเป็น เอ่อพวกมีตัวใหม่ด้วยนี่มีไคริวเมกาไคริวนะครับเมการูจบูนี่เมกาชิบิดูดอนเออแล้วก็จะการันตีนะครับ เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ นี่ไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรนะครับ อยากได้ เอ่อเมกาไคริว เอ็ม ยู อาร์ นะครับ เอ็ม ยู อาร์ ก็คือการ์ดสีทองนะครับซองแรก เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่า มันต้องติดกี่ใบอาจจะสามใบหรือเปล่า โอเค จะมีการ์ดรีเยอะแยะนะครับ อันนี้อพอลโลนะแล้วก็จะมีการ์ดที่เป็น art foil บอลนะครับ อ่าเวอร์บี เอ้ย <laughs> เวอร์บีนะเวอร์บีน่ากับเฮเลนานะครับ อันนี้เป็นการ์ดเสริมของ deck N นะครับ ก็คือมีโปเกมอนของ N เนี่ยหกตัวแล้วก็ตีน็อกเขานะครับ ได้การ์ดเพิ่มสามใบนะครับ โอ้โห แต่แอบยากนิดนึงนะครับ ทันด้ง นี่ซูโบมิก็รีนะครับ แล้วก็มี เอ อาร์ ด้วยนะซูโบมิ ต่อไปเป็นฟอยครับ อ่ายูโรสคุก็รีอีกแล้วนะครับ กล่องอีวุยก็เพิ่งรีไปครับ รอบนี้รีอีกครับ ต่อไป มาเกียนา ต่อไปเป็นอันนี้เป็นเอ่อฟอยนะครับ ฟอยบอล ปึ๊บอ่าทันด้งครับ มันจะเป็นธาตุแล้วก็มีรูปพวกเอ่อพวกบอลนะครับ ต่อไปเป็นอะไร อี เอ็กซ์ ปึ๊บอ่ากาเบียสของชินนะครับ ไม่มีอะไรเดี๋ยววางวางกองกองไว้กัน ไปกันต่อนะครับสอง สามโอเค ปึ๊บ อือดูผิดนะครับ อันนี้เป็นเมกาชิบิดูดอนนะครับ อันนี้น่าจะเปิดเกินมาเยอะหน่อยนะครับ โอเคไม่เป็นไร อันนี้ก็ เป็นเมกาปลาไหลนะครับ ก็ท่าแรกนะครับกระสุนระเบิดนะครับสองจี้ไฟฟ้า แล้วก็ทำ damage ใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้ามสองตัวนะครับ ตัวละหกสิบนะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับ ตีหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ทิ้งพลังงานไฟฟ้าที่ติดอยู่กับตัวนี้สองลูกนะครับ ถ้าทิ้งนะครับ จะทำให้โปเกมอนที่โดนตีเนี่ยติดชานะครับ เออถือว่าใช้ได้อยู่ การผจญภัยของฮิบิกิ อาเทนาแห่งแก๊งร็อกเก็ต นี่โรตอมท่าจิตครับ โอ้โห โรตอมมีตัวจิตแล้วนะครับ ไม่กลัว deck ไหนนะครับ เป็น deck หนึ่งไพ่ที่น่าจะสู้ได้เกือบทุก deck นะครับ โคดัก อันนี้แบบไม่มีตายิมนะครับ อันนี้น่าจะถูกกว่าตายิม แล้วก็มี เอ อาร์ ด้วยนะครับ นิวล่าของแก๊งร็อกเก็ต แล้วต่อไป เอ อาร์ ครับ เอ อาร์ ของ ท่าจิต เป็นโอลอตของฮอปครับ อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย โอเค ไปกันต่อ ไม่รู้ว่าต้องเอากี่ใบนะครับ สองใบหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะสองพอนะ โดฮุเคล จินสู้ของไอริส ซามาโยรุ มายูน มาเกียว เดสพอร์ตนะครับอันนี้เล่นกับ deck เซอร์ไนท์นะครับใช้ท่าล่างนะครับเอ่อทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับตัวนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็วางตัวนับ damage สิบสองตัวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวอันนี้คือวางตรงไหนก็ได้นะเออต่อไปฟอยล์ธรรมดาดอนคาราสึอันนี้ก็น่าจะเก่งนะทิ้งการ์ด support ที่มีคำว่าแกงโลเกตนะครับจากมือแล้วก็ damage จะเพิ่มตามจำนวนการ์ดที่ทิ้งไปนะครับก็เล่นกับพวก โพลีกอนนะครับตัวนี้เก่งอยู่เหมือนกันตัวต่อไป โอเคคิสโอ้โหรีมาทำไม ต่อไปเป็นฟอยบอลนะครับบาคูด้าต่อไป อาร์ อาร์ เหมือนจะเป็นปิกาจูหรือเปล่า ทีลาปากอสครับโอ้โห ไม่สนใจครับไปต่อกันเลยครับน่าจะสองใบพอนะปึ๊บแวบอ่าคานารีครับอันนี้เป็น support ของ deck ไฟฟ้านะครับการนี้ถ้าไม่ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะจะใช้ไม่ได้นะครับเลือกโปเกมอนไฟฟ้าได้สูงสุดสี่ใบจากใน deck นะครับแล้วขึ้นมือนะครับอันนี้ก็ถ้าไม่มีเมเดดอนก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับเอาร่างไหนก็ได้นะครับถ้าเป็นโปเกมอนไฟฟ้านะครับโตโก้ครับอ่าอันนี้ก็ตอนแรกๆนี่หายากนะครับตอนนี้รีมาแล้วนะครับไทไคเดนอันนี้เป็น art ใหม่นะครับไทไคเดนของนายจโมต่อไป เอ อาร์ ครับ เอ อาร์ ตัวอะไร ซือโบมิครับโอ้โห ตัวไหนที่อยากได้มาหมดเลยครับแต่ต้องรอดูพวก เอส เอ อาร์ นะครับแต่ว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหนี่สวยมากครับซือโบมิต่อไปเป็นเป็น อาร์ อาร์ ธรรมดานะครับน่าจะเป็นอ้อเกโนเซกครับตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ เอส เอ อาร์ จะเป็น rate เบิ้ลนะครับเราก็อยากให้มันเบิ้ลเหมือนกันนะครับอ่าปณิธานของลิเลียครับอันนี้รีมาเหมือนกันครับว่าดีมากโรงงานเกโนเกตไม่มีอะไร ฟอยบอลครับอืมบูรูของฮอปครับอ่าอันนี้ก็น่าจะได้ใช้นะโอ๊ยตำหนิโรงงานครับโรงงานไทยครับโอ้โห คุณทำแบบนี้ได้ไงเป็นเส้นเลยนะครับต่อไปเป็น อาร์ อาร์ ปึ๊บอ่าลาติอาร์ครับอันนี้ก็รีมานะครับเมื่อก่อนนี้ก็ใบละร้อยนะครับตอนนี้ก็รีแล้วนะครับได้ใช้กันอย่างทั่วหน้าต่อไปขอเบิ้ลหรือไคริวทองนะอยากได้นะครับไคลอส ทำเป็ดแก้วบูคุเล กาไบ อ่าฮาคุริวนะอันนี้เป็นร่างหนึ่งก่อนเป็นไคริวนะครับความสามารถเหมือนคล้ายๆกับกาไบนะครับก็คือถ้าโปเกมอนนี้มีพลังงานติดอยู่นะครับสามารถเลือกการ์ดโปเกมอนวิวัฒนาการจากใน deck ของเรานะครับให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือนะครับก็คือถ้าตัวนี้ติดจี้อยู่นะครับสามารถ search โปเกมอนวิวัฒนาการได้นะครับจากใน deck นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวมันนะเออถือว่าดีนะครับตัวนี้เก่งครับไคริวต่อไปคาปูโคเคโคครับและ ดูนาโทน art ใหม่อืมอันนี้ art นี้น่ารักนะครับเป็นว่าจันต่อไป เอ อาร์ ครับ เอ อาร์ เอ อาร์ ธาตุอะไร อุ้ยมังกรสีคอมมะเนี่ยปึ๊บโอ้โหซีคอมครับซีคอมของ N ตอนนี้ใบนี้ก็ในกลุ่มนี่สองร้อยนะครับล่าสุดนะครับมาวันแรกก็ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้เหลือสองร้อยแล้วนะครับก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับแล้วใบต่อไปเป็น อาร์ อาร์ นะครับเป็น R เมกายันมาครับแล้วก็โอ้ เอ็น จี รีไซเคิลครับโอ้นี้โซโลอาร์ก็ก๊อปท่านี้ได้ครับตีสองห้าครับแล้วก็ตีเว้น turn เออต่อไป แวบอ่าเมืองยามราตรีครับโปเกมอนเทรัสตอลพลังงานทั้งสองฝ่ายนะครับทุกตัวนะครับพลังงานใส่เพิ่มขึ้นหนึ่งลูกนะครับเออก็ติดจี้เพิ่มไปครับพวกเทรานะครับเจอเทเรียมนี้นะครับฟอยบอลปึ๊บอ่าโลตอมครับอันนี้นี่เป็นเป็นฟอยบอลนะอันนี้เป็นบอลนะครับไม่ใช่เป็นธาตุนะครับโอ้โหสวยงามครับแต่ฟอยมันแบบงกแงกไปหน่อยนะครับเหมือนฟอยเซเว่นนะครับต่อไปอุ๊ย อาร์ อาร์ โอ้โล่งใจครับโล่งใจที่เป็น อาร์ นะครับเขาคือปึ๊บโอ้เมกาไคริวครับนี่ไงเลือดสามร้อยเจ็ดสิบนะครับร่างสองเมกาไคริว อี เอ็กซ์ นะครับธาตุมังกรนะครับความสามารถสกายแครี่หนึ่งครั้งใน turn นะครับสลับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้กับโปเกมอนบน bench ของเราเองนะครับใช้แทนสับเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ตีครับหนึ่งจี้น้ำสองจี้ไฟฟ้าครับดากอนไกนะครับสามร้อยสามสิบ damage นะครับแล้วก็ทิ้งพลังงานจากโปเกมอนนี้สองลูกนะครับที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับโอ้โหไคริวไม่ต้องทอยเหรียญแล้วครับเอาเป็น compact deck นี่ต้องทอยเหรียญนะครับถึงจะตีสองแปดนะครับอันนี้ทิ้งสองลูกพอครับตีสามร้อยสามสิบครับโอ้โหนี่แหละสุดยอดใกล้แล้วครับใกล้หมดแล้วครับปึ๊บอ่าเชมินก็รีนะครับอันนี้ต่อไปฟอยบอลปึ๊บไคเดนของนันจโมครับอันนี้ถ้าใครซื้อสองกล่องนี่บางที่ก็จะได้ promo เลยนะครับเป็น เอ อาร์ นะครับแล้วต่อไปเป็นโอ้โหขอบอย่างนี้ลูคาไหมเนี่ยลูคาริโอไหมเนี่ยไปเมกาลูคาริโอครับอันนี้เป็น art ใหม่นะครับว่าที่ meta ในอนาคตนะครับเหลือสองซองครับโอ้โหหลบยันซองสุดท้ายนะครับอันนี้ไปกันเลยครับแวบอ่าความซุกซนของอาเซโรล่าไปหามยามราตรีครับอันนี้ก็อยากหายากครับตอนนี้รีมาเต็มเลยครับและต่อไปปอยบอลปุ๊บอ้าวนี่เป็นสัญลักษณ์แก๊งร็อกเก็ตนะครับถ้าเป็นตัวแก๊งร็อกเก็ตจะเป็นตัว R นะครับโอ้ไม่มีคิวแบบฟอยล์นะครับแต่เหมือนใบต่อไปนี่เหมือนจะเป็นฮิตใบฮิตแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่เลย เอ็ม เอ ครับ เอ็ม เอ งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันได้ไหมงั้น เอ็ม เอ นี่อยู่ในซองไปก่อนนะครับใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมาดูซองต่อไปครับเหมือนจะเหมือนซองนี้ไม่มี เอส อี อาร์ นะครับโอ้โหมาไม่มีอะไรผมทำอย่างซีโร่อู้ไปเร็วๆไปเร็วๆนี่ไงเซคอมแบบธรรมดาครับอืมไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้ปอยบอลยันซัมและใบต่อไปเป็น เอส อาร์ item นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับแต่อยากได้ไฮเปอร์บอลแต่นี่น่าไม่ใช่น่าจะไม่ใช่นะครับเทรนเนอร์ item เป็นอัมเป็ดแก้วนะครับมีใบต่อไปอีกโอ้โหไม่มีครับไม่มี เอส อี อาร์ ครับกล่องนี้มีแค่ เอ็ม เอ นะครับแล้วไม่รู้ว่า เอ็ม เอ นี่คือตัวอะไรด้วยนะครับขอดูครับ เอ็ม เอ ครับ เอ็ม เอ ไฟฟ้าอย่าบอกนะว่ามันคือไอ้ปลาไหลหนึ่งสองสามโอ้โหไปที่ไม่อยากได้ที่สุดครับมันอยู่ตรงหน้าผมนะครับโอ้โหแต่มันสวยนะครับเออแต่ไม่อยากได้แค่นั้นแหละอ่ะจบคลิปครับผม